เอ่อเรามาดูกันนะครับ <laughs> POPCAT ถอยไปนะคนไทยเลยทำ POPYUT นะครับ กดทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านครั้งแล้วนะครับ ก็ ด้วยความโด่งดังก็คือมันเอามาจาก POPYUT POPCAT นั่นแหละครับกลายเป็น POPYUT โดยที่ว่าเขาก็เปลี่ยนท่าทางไปเรื่อยจนสุดท้ายเนี่ยเขาได้ท่านี้นะครับ เป็นท่า <laughs> เป็นแมวนะครับ อีเหี้ยมันจะโดนปรับทัศนคติไหมเนี่ย หมายถึงคนทำนะครับ ก็ดูนะครับ เราปัตตานีนะอันดับหนึ่งแล้วก็ลงมากรุงเทพนะครับ โดยที่ สองจุดแปด พัน ต่อหนึ่งวิในการคลิกนะครับ ก็จังหวัดผมนะครับ ก็เพชรบูรณ์อันดับที่สิบเจ็ด ผมช่วยปั่นอยู่นะครับ ผมว่าอันนี้ก็ตลกดีนะครับ ก็ ผมกดให้ดู
ประเทศไทยต้องชนะครับ
มันจะวิ่งหนี
ประเทศไทยต้องชนะครับ
จะ
แต่วันนี้ถือว่าไม่เป็นรุ่นพี่ผม
ประเทศไทยต้องชนะครับ
เนี่ยท่านผู้ชม อันนี้แข่งกันในจังหวัด ตลกดี
แต่วันนี้ถือว่าไม่เป็นรุ่นพี่ผม
ประเทศไทยต้องชนะครับ
เนี่ยครับเข้าไปกดเล่นได้นะครับขำๆนะครับ
แต่วันนี้ถือว่าไม่เป็นรุ่นพี่ผม
ประเทศไทยต้องชนะครับ
ครับก็ติดตามที่ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
ประเทศไทยต้องชนะครับ
ก็ขำๆนะครับ ไม่ต้องแข่งกับใครนะครับในประเทศกันเองนะครับ
ประเทศไทยต้องชนะครับ ประเทศไทยต้องชนะครับ
บอกเลยว่ายิ่งกดไปก็เท่านั้นครับ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ประเทศมัน
แต่วันนี้ถือว่าไม่เป็นรุ่นพี่ผม
นะครับ ไม่มีผลอะไรมาก ก็แค่เอาขำๆขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับบ๊ายบาย
แต่วันนี้ถือว่าไม่เป็นรุ่นพี่ผม
ประเทศไทยต้องชนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
แต่วันนี้ถือว่าไม่เป็นรุ่นพี่ผม
บอกบอกบอกเป็นรุ่นพี่อยู่นั่น